สวัสดีครับ สวัสดีชาว DG Rider ทุกคนเลยนะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือโปรเจกต์ Double R ของทาง BMW นะครับผมนะที่ได้เปิดตัว concept bike เอาง่ายๆคือคอนเซปต์ superbike คันใหม่นะครับหรือเราจะเรียกว่า S1000 โฉมใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยนะครับไอคันในคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่คอนเซปต์นะครับ ซึ่งเขาได้เอาพื้นฐาน S1000 นะครับ เอามาติดตกแต่ง fairing ใหม่ให้มันดูเป็นคอนเซปต์ Double R นะครับ เอาง่ายๆเครื่องยนต์ที่ทุกคนเห็นของรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ คือโครงและเครื่องของ S1000 Double R นะครับ แต่ว่า fairing นะครับมาจากคอนเซปต์รถคันใหม่ของพวกเขานะครับ ซึ่งมันแปลกครับที่ BMW นะครับจะไม่บอกแม้กระทั่งตัวเลข CC ของรถคันใหม่ของพวกเขานะครับ ซึ่งในสื่อต่างประเทศนะครับผมนะเท่าที่ผมอ่านมาหลายๆ คนบอกว่าอาจจะลดระดับลงมาเป็น 600 cc เอาง่ายๆครับ BMW จะยังมี S1000 Double R อยู่ แต่เป็นการเพิ่ม line up เป็นคันใหม่ขึ้นมาอาจจะเป็น S600 Double R หรือ S800 Double R นะครับ เพราะว่าจากข่าวแว่วๆเนี่ยนะครับคือ MotoGP นะครับกำลังจะลด CC ลงมาให้เหลือประมาณ 800-900 cc นะครับประมาณนี้ซึ่งเราก็ได้เห็น Yamaha นะครับซึ่งชิงเปิดตัว R9 มาแล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการลงแข่ง MotoGP ที่กำลังจะลดระดับ CC ลงมา นี่คือข่าวลือนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองนะครับ BMW นะครับไม่ค่อย ผมรู้สึกว่า BMW ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ MotoGP มากนัก ผมรู้สึกว่า BMW เนี่ยไม่ได้อยากแข่ง MotoGP มากนักนะครับสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่า BMW ซีเรียสกับWSBK มากกว่านะครับ ซึ่ง S1000 ยังต้องมีอยู่ครับ ไม่งั้นมันแข่งไม่ได้นะครับ แต่ว่าถามว่า 600 cc เป็นไปได้ไหม ผมก็บอกว่าเป็นไปได้ 800 900 cc เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เพราะมันแปลกมากครับที่ BMW ไม่บอกแม้กระทั่งตัวเลข cc ของ Concept Double R ตัวใหม่นะครับ จากคันที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ พวก fairing ต่างๆ นานานะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ใช่ S นะ มันอาจจะเป็นตัว M นะครับ อาจจะเป็น M 1000ตัวใหม่ หรืออาจจะเป็น M 600 RR หรือ M 800 RR เราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าให้ผมบอกตรงนี้ผมรู้สึกว่าความสวยงามของคันนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมเฉยๆนะครับ ผมรู้สึกชอบโฉมปลาทูมากขึ้น เอ้ยเออมากขึ้น จากที่เห็นตัวนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยปลาทูมันค่อนข้าง iconic พอสมควรนะครับ ฉลามก็ iconic แต่ผมรู้สึกว่าคันนี้มันดูแบแบไปนิดนึง มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเด่นมากนักนะครับ จากที่เราเห็นในคลิปมันจะมีwinglet แล้วก็มีไฟหน้าที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ ซึ่งผมจะเรียกโฉมนี้ว่าโฉมปลาทูน่านะครับ คือผมรู้สึกว่ามันคล้ายนะครับปลาทูน่าพอสมควรผมก็เลยเรียกไว้อย่างนั้นไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในรถที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะยังไม่ใช่โปรเจกต์รถคันใหม่นะครับ แค่รูปลักษณ์ของ fairing นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับตัวแชสซีแล้วก็ตัวเครื่องที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ ยังเป็นเครื่องและโครงของเจ้า S1000 RR อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับ เราต้องรอตัวจริงเปิดตัวออกมา ซึ่งจากที่ผมคิดไว้เบื้องต้นอาจจะเปิดตัวจริงนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งถัดไปหรือปีหน้านะครับ ซึ่ง จากที่ผมอ่านมานะครับ คันนี้เนี่ยอาจจะเปิดตัวให้ซื้อและวางขายจริงในปี 2027 หรือก็ประมาณอีก 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่า ปกติเวลา BMW จะเปิดตัว S1000 โฉมใหม่นะครับ เขาจะใช้คำว่า the new S1000 Double R ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่อันนี้คือใช้คำว่า Concept Double R นะครับ ซึ่งเราไม่รู้แม้กระทั่งตัวเลข CC ครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมนะผมรู้สึกว่า คันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเบื้องต้นไว้ได้นะครับ เพราะว่าเกริ่นไว้ก่อนนะครับ นี่อาจจะยังไม่ใช่ Final Look นะครับ แต่แค่เป็นคอนเซปต์เบื้องต้นนะครับ เพราะยังจะต้องมีการปรับแต่งพื้นฐาน แล้วก็มีการวิจัยชัสซีแล้วก็ตัวเครื่องตัวใหม่ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจอย่างมากนะครับ ผมต้องรอดูว่า BMW จะทำรถคันใหม่คันนี้นะครับ The New Concept Double R ออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหน อันนี้เราต้องรอดูในงานมอเตอร์โชว์นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีอัปเดตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับท่านผู้ชมที่ดูใครชอบรถคันนี้หรือไม่ชอบยังไงก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ